สวัสดีครับ นายบัณฑิต รามศรี ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาจันทบุรีตราด ผู้ส่งผลงานเข้ารับการพิจารณา วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอนวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภท Plug Coding
ความเป็นมาและความสำคัญ ในปัจจุบันเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และมีผลกระทบในหลายด้าน เช่น การนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง การนำอุปกรณ์มาเชื่อมต่อเข้ากับระบบอินเทอร์เน็ต สามารถที่จะควบคุมอุปกรณ์ได้ทุกที่ทุกเวลา การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ สามารถที่จะเรียนรู้และทำงานได้อัตโนมัติ การเรียนรู้การเขียนโปรแกรม coding เป็นทักษะที่มีความสำคัญในยุคปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีและอุตสาหกรรมดิจิทัลกำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว อีกทั้งนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ ที่ต้องการพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ coding สำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมดิจิทัลในโลกยุคใหม่
Coding เนี่ยนะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ หรือเราจะบอกว่าเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ก็ได้ Coding จึงเป็นภาษาอังกฤษที่ทิมคุกเขาบอกว่า
Coding is a global language.
คือทุกคนโรงเรียนทุกโรงเรียนของรัฐบาลจะต้องให้เด็กเรียน coding โลกเดี๋ยวนี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องเตรียมคนของเราให้มีทักษะนะคะ ให้มีทักษะที่สมัยใหม่ที่โลกดิจิทัลต้องการ
โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม ตั้งอยู่พื้นที่อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด เป็นพื้นที่ทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว เชื่อมโยง สาม ประเทศ ได้แก่ ไทย กัมพูชา เวียดนาม หรือเส้นทาง อาร์ สิบ เป็นเส้นทางคมนาคมที่สำคัญในการขนส่งสินค้าและการท่องเที่ยว โดยเฉพาะในเรื่องของการส่งออกและนำเข้าสินค้า ซึ่งเป็นเส้นทางการค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศอื่นๆ ในภูมิภาคอาเซียนและโลก การมีเส้นทางขนส่งสินค้าที่สำคัญ อาจสร้างโอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ สร้างโอกาสให้กับนักเรียนในพื้นที่ได้เรียนรู้เรื่อง coding และเทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานในอุตสาหกรรมดิจิทัลในอนาคต จากข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบหก พบว่า นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ และประสบการณ์ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยรายห้อง ทุกห้อง ผู้เรียนขาดความรู้พื้นฐาน ความสามารถในการแก้ไขปัญหา ความสนใจ และสมาธิในการเรียน จากความจำเป็นดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้วิเคราะห์ จัดทำหลักสูตร และแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหนึ่ง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยใช้การเรียนการสอน โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning หรือ พี บี แอล ในการเรียนรู้เรื่องอัลกอริทึม สู่การเขียนโปรแกรมอย่างง่าย นำกระบวนการจิตศึกษา เอ็ม ไอ เอส ใช้ในการสร้างสติก่อนเรียนและหลังเรียน ใช้สื่อการสอนหุ่นยนต์ Lego Mindstorms Education อี วี สาม เพื่อฝึกทักษะและสมาธิ โดยการต่อหุ่นยนต์เลโก้ในรูปแบบต่างๆ เขียนโปรแกรมในรูปแบบ Block Programming ด้วยโปรแกรม Lego Mindstorms อี วี สาม Home Edition ซึ่งเป็นเครื่องมือในการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเขียนโปรแกรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ใช้ห้องเรียนครูโน้ตเป็นสื่อกลางในการเรียนรู้ มีใบความรู้ ใบกิจกรรม ฝึกทักษะเพื่อเสริมกระบวนการคิดให้กับนักเรียน การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning หรือ พี บี แอล ก่อนเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอน ครูให้นักเรียนร่วมกันทำกิจกรรมสร้างสุขด้วยสติ เอ็ม ไอ เอส ก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อให้นักเรียนมีสติอยู่กับปัจจุบัน พร้อมต่อการเรียนรู้ สอง ใช้คำถามในการทบทวนความรู้เดิม เชื่อมโยงความรู้ใหม่ กระตุ้นกระบวนการคิด กำหนดปัญหา และทำความเข้าใจกับปัญหา
คำถามแรกถามว่าอัลกอริทึมคืออะไร การ การทำงานแบบมีเงื่อนไขแบบมีขั้นตอน แล้วอาชีพในอำเภอคลองใหญ่มีอาชีพอะไรบ้าง ประมง ค้าขาย คุณครูตั้งสินค้าของเขานะครับนักเรียน ใช้นะครับหุ่นยนต์นะครับในการขนส่งสินค้านะครับ ไม่มีคนเลยครับ มีแต่หุ่นยนต์ นะครับ ชนกันไหม ไม่ชนกัน และเราสามารถที่จะทำให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ได้อย่างไร เราจะทำให้มันเคลื่อนที่ได้ยังไง ออกแบบอัลกอริทึมก่อน จากนั้นเอาไปเขียนโปรแกรมสั่งงานตามอัลกอริทึมที่เราออกแบบไว้ ต่อไครับอัลกอริทึมมีประโยชน์ในการเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์อย่างไรทำให้หุ่นยนต์ทำงานตามขั้นตอนที่เรา สั่งไว้นะครับโอเค
สาม ศึกษาแนวทางในการแก้ไขปัญหาด้วยอัลกอริทึม โดยใช้สื่อการสอน ห้องเรียนครูโน้ต และหุ่นยนต์ Lego Mindstorms Education อี วี สาม เป็นสื่อกลางในการจัดการเรียนการสอน โดยการเขียนโปรแกรม coding แบบ Block Programming ของโปรแกรม Lego Mindstorms อี วี สาม Home Edition ซึ่งเป็นเครื่องมือในการเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเขียนโปรแกรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
ใบความรู้ที่สี่นะครับเรื่องการพัฒนาหุ่นยนต์และการเขียนโปรแกรม ควบคุมหุ่นยนต์ด้วยมอเตอร์นะครับใช้โทรศัพท์นะ สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับว่าหุ่นยนต์มันจะทำงานยังไงอ่าโจทย์ที่หนึ่งครับให้นักเรียนออกแบบอัลกอริทึม รูปแบบใดก็ได้อาจจะเป็นภาษาธรรมชาตินะครับหรือ pseudocode หรือผังงานก็ได้ในอัลกอริทึมของเราเราต้องทำอะไรบ้าง ส่งเสียงนะครับตามอัลกอริทึมของเรานะส่งเสียงเราก็มาที่นะครับ action ตรงนี้นะ action นะครับแล้วเราก็มาที่รูปลำโพงนะครับบล็อกคำสั่ง sound การเดินหน้านะครับให้เรามาที่โหมดสีเขียว action เหมือนเดิมนะแล้วเลือกตัวที่สามนะครับ move steering
สี่ ให้นักเรียนจับกลุ่ม กลุ่มละ สองถึงสี่ คน เพื่อออกแบบอัลกอริทึมและเขียนโปรแกรมตามที่ออกแบบไว้
ทีนี้คุณครูจะให้เราทำงานเป็นกลุ่มนะครับโดยแต่ละกลุ่มนะครับ จะต้องแบ่งหน้าที่กันหนึ่งคนนะครับเตรียมนำเสนอ เมื่อเราทำงานเสร็จแล้วครูจะให้พวกเรานำเสนอหน้าห้อง
ห้า ปรับปรุงแก้ไขอัลกอริทึมและโปรแกรมในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ตามภารกิจที่ครูกำหนด
เสียงช้างนะครับ สามวินาทีหยุดรอสอง ถอยหลัง
หก นำเสนอผลงาน ปัญหาที่เกิดขึ้น วิธีการแก้ไขปัญหา และประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ สี่ นะคะ ก็หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องพัฒนาหุ่นยนต์และเขียนโปรแกรมการควบคุมหุ่นยนต์ไปนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างเรียนเนี่ยก็จะเป็นตัวล้อหุ่นยนต์เนี่ยหมุนเยอะจนเกินไปและเคลื่อนที่ไปด้านหน้ามากไปนะคะ จึงทำให้มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการจึงต้องแก้ไขปัญหานะคะ และวิธีการแก้ไขปัญหาของเรานะคะ เราได้เลือกใช้อัลกอริทึมแบบผังงานมาเรียงลำดับขั้นตอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการเขียนโปรแกรมให้เป็นไปตามที่เราต้องการค่ะ แล้วเรานะคะสามารถนำความรู้มาใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็คือ เราเนี่ยนำเรื่องอัลกอริทึมมาเรียงลำดับขั้นตอนในกิจวัตรประจำวันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผลที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้โคดดิ้ง ด้านความรู้ ผลจากการประเมินพบว่า นักเรียนมีความรู้ในระดับดี จำนวน สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สามารถอธิบายและปฏิบัติการออกแบบอัลกอริทึมได้ ในระดับพอใช้ จากการสังเกตพฤติกรรมที่สะท้อนการสื่อสารของนักเรียน จากการสังเกตการทำกิจกรรมฝึกทักษะที่ สี่จุดหนึ่ง ด้านทักษะกระบวนการ จากผลการประเมินพบว่า นักเรียนมีทักษะในการเขียนโปรแกรมในระดับดีมาก จำนวน สิบห้า คน ระดับดี จำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย เกิดทักษะการแก้ไขปัญหาด้วยอัลกอริทึม และเขียนโปรแกรมควบคุมการทำงานของหุ่นยนต์ด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆ โดยใช้การประเมินผลการใช้งานโปรแกรม ผ่านแบบประเมินการใช้งานโปรแกรม Lego Mindstorms อี วี สาม Home Edition ด้านเจตคติ จากการประเมินพบว่านักเรียนมีเจตคติในระดับดีมาก จำนวน สิบสี่ คน ระดับดี จำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีความมุ่งมั่นทำกิจกรรมและช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม จากการสังเกตพฤติกรรมที่สะท้อนการมุ่งมั่นในการทำงาน โดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรมการทำงาน สรุปผลการประเมินความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้โคดดิ้งของนักเรียนและผู้ปกครอง สรุปผลการประเมินความพึงพอใจ การจัดการเรียนรู้ coding ของนักเรียนและผู้ปกครอง รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีนักเรียนเข้าร่วมการประเมิน หกสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบจุดสอง ผู้ปกครองเข้าร่วมการประเมิน สิบหก คน คิดเป็นร้อยละ สิบเก้าจุดแปด นักเรียนและผู้ปกครองมีความพึงพอใจในการจัดการเรียนรู้ coding รายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความพึงพอใจจำนวน เจ็ดสิบแปด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสาม ไม่มีความพึงพอใจจำนวน สาม คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดเจ็ด ปัญหา อุปสรรค และวิธีการแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนการสอน หนึ่ง อุปกรณ์ไม่เพียงพอในการจัดการเรียนการสอน แก้ไขปัญหาโดยใช้กระบวนการกลุ่มในการจัดการเรียนการสอน สอง คอมพิวเตอร์บางเครื่องไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเพื่อศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ แก้ไขปัญหาโดย ครูสร้างสื่อการสอนและเปิดในจอโปรเจคเตอร์หน้าห้อง พร้อมกับเตรียมใบความรู้เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ยามว่าง สาม นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียน แก้ไขปัญหาโดย ครูนำกระบวนการ เอ็ม ไอ เอส มาใช้ในการเตรียมความพร้อมก่อนเรียนและหลังเรียน
ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอ ผลงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของครูผู้สอนวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นประเภท Plug Coding ไว้เพียงเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวีดิทัศน์นี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย กับผู้ที่สนใจและคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ